สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับข่าวดีสำหรับผู้ที่ ทำมันสำปะหลังนะครับ วันนี้นะครับวันที่ 1 ธันวาคม 2563 นะครับ จ่ายเงินแล้วนะครับสำหรับคนที่ทำประกันมันสำปะหลังนะครับ รับสูงสุดที่ 26,000 บาทนะครับผมโดยนะครับชาวไร่ที่ทำเกษตรกรมันสำปะหลังนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ เดินหน้าจ่ายประกันรายได้ปีที่2นะครับ ซึ่งวันที่ 1 ธันวาคมนี้นะครับก็คือวันนี้ได้รับสิทธิ์ชดเชยสูงสุด 26,000 บาทนะครับผม ซึ่ง มีการเปิดเผยจากคณะรัฐมนตรีนะครับ มีการอนุมัติให้เดินหน้าโครงการประกันรายได้มันสำปะหลังปีที่2นะครับ วงเงินอยู่ที่ 9,788 ล้านบาทนะครับผม โดยเกษตรกรมันสำปะหลังนะครับ ที่จะได้รับประโยชน์ก็คือ 500,000.24 แสนครัวเรือนนะครับ ประมาณ 500,000 กว่าครัวเรือนนะครับ ซึ่งแจ้งเพาะปลูกวันที่ 1 เมษายน 2563 ถึง 31 มีนา 2564 นะครับ โดยประกันรายได้ที่ราคาเป้าหมายที่กิโลกรัมละ 2.50 บาทนะครับ ไม่เกินครัวเรือนละ100 ตันนะครับ หรือคิดเป็น 100,000 กิโลกรัมนะครับ โดยการประกันรายได้เกษตรกรนะครับ เดินหน้ามาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 แล้วนะครับผมก็เลยเป็นการทำให้เกษตรกรนะครับ ปีนี้แล้วก็มีการจ่ายเงินให้สูงสุด 26,000 บาทนะครับผมนี่คือข้อมูลล่าสุดนะครับที่นำมาฝากกันนะครับ ก็ยินดีกับเกษตรกรชาวไร่นะครับที่ทำมันสำปะหลังนะครับ ที่จะได้รับเงินสูงสุด 26,000 บาทนะครับสำหรับท่านที่ลงทะเบียน เพาะปลูกวันที่ 1 เมษายนนะครับ ส่วนท่านไหนที่ลงทะเบียนเพาะปลูกหลังวันที่ 1 เมษายนท่านจะไม่ได้รับสิทธิ์นี้นะครับผม ฉะนั้นแล้วนะครับ ท่านก็ต้องรอการประกันมันสำปะหลังนะครับ ในปีต่อไปหรือในรอบต่อไปนะครับผมนี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ